จากผู้สร้างโหมโรงเดอะมิวสิคัลกว่า 30 เพลงไพเราะของวงเฉลียง สู่ละครเวทีสุดประทับใจ พบกับเรื่องราวความขัดแย้งของสองเมืองที่ต่างกัน เมืองตรรกะ เมืองแห่งหลักการและเหตุผล
ฮีโมโกลบิน สองเราสัมพันธ์ เม็ดเลือดแดงเท่ากัน DNA ก็เข้ากัน
พูดกันด้วยเหตุผล
เมืองเอกเขนก เมืองที่ใช้แต่อารมณ์
ทำให้มันสบายสบาย ทำหัวใจให้มัน
ก่อให้เกิดความรัก
แน่ใจเหรอ ว่าข้าคือคนที่ท่านรัก
1,001%
ความแค้น
ที่มันไม่ใช่คน
พฤติกรรมการใช้อารมณ์รุนแรงของท่านพันหนึ่ง มีความผิดฐานกบฏ
เสียงหัวเราะ
วันที่ตัวท่านเองเอ้ย
ลาลาลาเด็กน้อยสารพีลาลาลาไม่ยอมฟังครู
ต่อไปนี้ให้ทุกคนเรียกข้าว่าประมุข ประยุทธ์เฮ้ยประมุข
และน้ำตา นิทานหิ่งห้อยเดอะมิวสิคัลละครร้องเพลงเฉลียง ขายบัตรแล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ สนับสนุนโดย